เปิดภาพนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ต่ายอรทัย ในลุคสวยสง่าหลังเข้าร่วมพิธีทอดกฐิน เชื่อมสัมพันธ์ไทยและลาว ถือเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวลูกทุ่งขวัญใจมหาชน สำหรับ ต่ายอรทัย ดาบคำ ซึ่งถือว่าเธอนั้นก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลงอย่างมาก เนื่องจากเธอมีน้ำเสียงที่ไพเราะบวกกับหน้าตาที่สวยหวานอย่างเป็นธรรมชาติของเธอ จึงทำให้มีแฟนคลับคอยติดตามผลงานจำนวนมาก จนได้ฉายาสาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่งมาครอง และถึงแม้ว่าสาว ต่ายอรทัย จะโด่งดังมากขนาดนี้ก็ตาม แต่เธอกลับใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่หวือหวา แถมแสนจะติดดินสุดๆ และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ ต่ายอรทัย ได้ใจแฟนคลับมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ การแต่งตัวเรียบร้อยที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอตั้งแต่วันที่เธอเริ่มเข้ามาในวงการ จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดทางด้าน ต่ายอรทัย มาในลุคสวยสง่าเข้าร่วมพิธีทอดกฐินเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาว โดยเธอนั้นโพสต์ข้อความระบุว่าทอดกฐินเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาววัดพระธาตุศรีโคตรบองเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาววันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาบุญมาฝากทุกคนเด้อค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกฐินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทอดกฐินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต่ายอรทัยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยโอราไทย โดยมีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยและอนุโมทนาสาธุบุญกับนักร้องสาวต่ายอรทัย จำนวนมากเลยทีเดียว